สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ EsFreeDoM นะครับกับเกม oxygen not included นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นใน part ที่สองเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะจะเห็นได้ว่าห้องน้ำผมนะครับห้องน้ำผมยังเป็นระบบเก่าอยู่เดี๋ยวผมจะทำห้องน้ำเป็นระบบใหม่ก่อนเดี๋ยวผมขอสร้างไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังว่าต้องทำยังไง โอเคผมได้ห้องน้ำมาแล้วนะครับเออห้องน้ำเนี่ยคือก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีเครื่องปั๊มน้ำนะครับที่ปั๊มจากด้านล่างผมจะต่อท่อน้ำขึ้นไปอย่างนี้ด้วยนะครับจากเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ ไหลตรงเข้าสู่อ่างล้างมือแล้วก็ห้องส้วมเลยนะครับส่วนก๊อกน้ำเนี่ยนะครับเอ่อ ทางออกของน้ำเนี่ย ก็ให้ต่อในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ ลากแบบตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งการลากตรงๆอย่างเงี้ย ห้ามทำเลยนะครับจำไว้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เอ่อด้วยระบบของเกมเนี่ยมันจะทำให้เกิดการท่อตัน ลากอย่างนี้ไปแหละครับ ส่วนผมก็จะลากมาแบบนี้นะครับเข้ากับเข้าไปในถังเก็บน้ำนะครับแค่นี้แหละระบบห้องน้ำในช่วงเบื้องต้นเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับใช้ได้อย่างยาวนานเลยก็คือจนกว่าแท้งน้ำนี้จะเต็มส่วนถ้าแท้งน้ำนี้เต็มเนี่ยเราก็แค่ สร้างขึ้นมาใหม่หนึ่งแท้งนะครับถ้ายังไม่มีวิธีจัดการกับมันแล้วก็ต่อสายเข้าไปอีกแท้งหนึ่งเลยแบบนี้แค่นั้นแหละครับ หลายคนบอกว่าผมทุบห้องน้ำเก่าทิ้งไปแล้วเฮ้ยผมจะจัดการกับไอ้ขวดน้ำนี่ยังไงดี ผมจะทำยังไงกับมันได้ อ่าผมจะมาอธิบายเลยนะครับก็ใช้นี่เลยครับที่เทน้ำนะครับเทน้ำออกจากเครื่องเนี่ยผมก็สร้างไปเลยเพื่อให้น้ำหล่นลงมาในช่องนี้นะครับแล้วผมก็สร้างเครื่องปั๊มน้ำ นั่นเองแล้วผมก็ลากท่อ เข้าไปในเครื่องนี้เลย เนี่ยในแท้งน้ำเนี้ยจะเห็นได้ว่าน้ำน้ำเสียนะครับในถังเนี้ย ของถังของเราอ่ะ มันเป็นมันมีการปนเปื้อนอยู่ปนเปื้อนเชื้อโรคมันต่างจากน้ำเสียตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำเสียก็จริงแต่ว่าไม่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคนะครับคือสามารถเอามากรองได้เลยไม่มีเชื้อโรคแต่อันนี้เอามากรองก็ยังมีเชื้อโรคอยู่ หลังจากนั้นพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้สร้างสายไฟเลยเดี๋ยวผมลากมาก่อน หลังจากนั้นนะครับ อีดุ๊บนี่มันเกะกะ หลังจากนั้นนะครับก็นี่ครับในตัวเครื่องเทน้ำนะครับก็ให้เลือกน้ำเสียนี่เลย คือพอติ๊กปุ๊บดุ๊บก็จะไปเลือกเก็บจากขวดนะครับจะไม่ไปสูบน้ำเสียที่ไหนใดๆมาทั้งสิ้นก็ดุ๊บก็จะวิ่งวิ่งมาหยิบน้ำเลย คือข้อควรระวังนะครับ คือถ้าน้ำเนี่ยครับที่มีการปนเปื้อนเนี่ย มันอยู่ห้องเก่าเนี่ยเราไปสร้างห้องน้ำที่ห้องใหม่เนี่ย duplicant เนี่ยเวลาหยิบมาแล้วมันจะมือเปื้อนนะครับมือเปื้อนแน่นอน เนี่ยแล้วพอเขาเททิ้งปุ๊บตอนเทเนี่ยเขาก็จะ เปื้อนอยู่ดีเมื่อกี้ตอนเก็บมาเขาล้างมือด้วยเพราะมันผ่านแท้งนี้พอดี อ่ะเดี๋ยวดูพอมันเทขวดใหม่ ขวดเก่าทิ้งนะครับ อันนี้ก็เห็น มันเปื้อนก็เลยมาพ่นยาฆ่าเชื้อ ก็จะมาเก็บสองขวดนี้ อ่าใส่ ลงนี้ไปแล้วผมสร้างไว้หลังห้องน้ำนะครับ ทีเนี้ย duplicant ก็จะมาเทแล้วก็ออกจากห้องน้ำโดยล้างมือและตัวสะอาด ก็จะไม่มีการ ปนเปื้อนเชื้อนะครับ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับตอนต้นเกมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือการสร้างห้องต่างๆ ห้องนี้หมายถึงการสร้างห้องให้ระบบเข้าใจว่ามันเป็นห้องต่างๆนะครับ คือห้องน้ำอย่างเงี้ยครับ ห้องน้ำผมเป็นห้องน้ำระดับสอง ก็คือมี flush toilet นะครับ คือแล้วก็ อ่างล้างมือระดับสอง ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำระดับสองละในแบบนี้ อีกห้องหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับ ก็คือโรงอาหารห้องนี้ครับจำเป็นจะต้อง มีนะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญมากในต้นเกม เพราะว่ามันสร้างขวัญกำลังใจให้กับ duplicant เนี่ยได้ทั้งสามหน่วยเลยทีเดียว แล้วก็ห้องนอนนะครับ ห้องนอนของผมเนี่ยอยู่ข้างบนเป็น barrack ก็คือเพิ่มขวัญกำลังใจหนึ่งรายละเอียดของ การสร้างห้องต่างๆนะครับ ว่าต้องการอะไรบ้างเนี่ยผมจะไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ในแต่ละห้อง อีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนี่ยคือเราขุดไปเจอสไลม์เนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไงดีมันมีเชื้อสไลม์ด้วยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนแล้วก็พังเละเทะไปหมดเลยครับก็คือการที่จะขุดไปเจอสไลม์แล้วเรารับมือกับมันได้เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีห้องสำหรับเก็บสไลม์ก่อนนะครับเก็บสไลม์เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างห้องเก็บสไลม์แล้วก็รวมไปถึงนี่ด้วยครับดินดินนี่นะครับดินที่เสียจากห้องน้ำเมื่อกี้เรามีขวดน้ำแล้วใช่ไหมครับขวดน้ำเสียเดี๋ยวเราจะต้องเก็บดินเสียด้วยครับซึ่ง ใช้กับสไลม์ได้เหมือนกันใช้ด้วยกันเลยดีกว่า ผมจะทำแบบอย่างง่ายนะครับซึ่งมันมีวิธีที่ทำและได้ดีกว่านั้นครับแต่ผมจะทำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้ทำแบบง่ายๆนะครับ โดยวิธีการสร้างห้องเก็บสไลม์นะครับสำหรับผมที่คิดว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมจะสร้างห้องในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือผมจะมีบันไดแล้วก็ประตูทางเข้าสองทางแบบนี้นะครับคือห้องนี้สามารถเข้าได้สองทางนะครับส่วนอ่างล้างมือเนี่ยผมจะเอาไว้สัก สองอ่างแล้วกันครับสองอ่าง ผมเอาไว้สักสองอ่างแล้วผมก็สร้างบันไดแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับต้องเว้นมาหนึ่งช่องแบบนี้ อ่าคล้ายๆกับห้องด้านบนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาถังเทน้ำเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าอ่างล้างมือของผมนะครับต้องต่อก๊อกน้ำเข้าไปเพิ่มแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับให้ต่อท่อแยกแบบนี้นะครับคือมีทางแยกนะครับเหมือนทางแยกจราจรอย่างนี้ผมไม่แนะนำครับ ให้ใช้ตัวนี้จะดีกว่า นี่เลยครับ ก็คือเป็นสะพานข้ามครับ bridge liquid นะครับ ต่ออย่างนี้ แล้วก็ค่อยลากเข้าครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่ เอาเป็นว่าทำแบบนี้แหละครับ แล้วส่วนทางออกน้ำแบบ ผมก็ทำแบบเดียวกันครับ แล้วผมก็ลากขึ้นไปข้างบน แบบนี้ นะหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำดีนะครับ มาเทลง อย่าลืมติ๊ก enable auto bottle ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว duplicant จะไม่ลงมาเอาน้ำจากเครื่องสูบนี้นะครับ มาเทใส่ในนี้ ส่วนถ้า duplicant นะครับ ยุ่งหรือติดงานอื่นมากๆเนี่ย เราสามารถเพิ่ม priority งานให้กับเขาได้ หรือถ้าเขาไม่มาจริงๆเนี่ย ก็ให้ติ๊กอันนี้เลยครับ priority ระดับสูงสุดแบบนี้เดี๋ยว duplicant เขาก็จะมาเทเอง และอย่าลืมปรับกลับด้วยนะครับ ทีเนี้ยพอเทน้ำแล้วจะเห็นได้ว่ามีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอทุบทิ้งไปก่อน ปัญหาที่ว่าก็คือมีอยู่หนึ่งช่องนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ย น้ำไม่ยอมไหลไปสักที เพราะว่า อ่า มันปิ้นขึ้นไปเองแหละครับ ถ้าเกิดมันไม่ไหลไปเองนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ เมื่อกี้อยู่ติดอยู่ทางด้านซ้าย ติดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ไหลขึ้นไปนะครับ ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เมื่อกี้ ให้ผู้เล่นนะครับ กดสร้างบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดทุบมันทิ้งครับ มันก็น้ำมันก็จะไหลไปละ อันนี้ผมบอกเผื่อในกรณีที่มันไหลไปติดนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าประสบการณ์แบบนี้ต้องเจอทุกคนแน่นอน และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะสร้างนี่เลยครับ ตู้เก็บของ ตู้เก็บของเนี่ยผมสร้างไว้ข้างล่างเลย แล้วตรงเนี้ยไอช่องตรงเนี้ยผมสร้างบันไดได้ คือ duplicant สามารถหยิบของทะลุบันไดไปได้นะครับ เพราะมันเหมือนเป็นช่องว่าง และเขายังสามารถเดินผ่านบันไดด้วย มันจะ duplicant จะได้ไม่กระโดดข้าม หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ ต้องมากำหนดประตูครับ ก็คือห้องนี้จะให้เข้าได้ทั้งสองทาง แต่ออกได้ทางเดียวคือทางที่มีเครื่องล้างมือเนี่ยแหละครับ ซึ่งประตูที่ด้านนี้ผมจะไม่ให้ออก มันออกทางด้านซ้ายใช่ไหมผมก็ติ๊กให้เขาออกทางนี้ไม่ได้ ทุกคนเลย ส่วนทางด้านนี้ก็ออกเข้าออกได้ปกติ ซึ่งประตูนี้ผมก็จะเปิดไว้ เหมือนห้องอื่นๆ คือการเปิดประตูไว้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า duplicant สามารถเดินเข้าออกได้อย่างอิสระนะครับ มันอยู่ที่การเลือกเนี่ยครับว่ามันจะเข้าออกได้ทางไหน แล้วก็ใครที่อยากจะสร้างห้องแบบนี้ในลักษณะของผมเลยเนี่ย ซึ่งผมมีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับ คือตรงเนี้ยเราจำเป็นจะต้องมีติ่งตรงนี้เข้ามานะครับ ไม่งั้น duplicant เนี่ยจะเดินลงมาแล้วก็เอาของใส่จากนอกห้องเข้ามาเลย โดยที่ไม่เข้ามาในห้องนะครับ เพราะฉะนั้น duplicant ก็จะไม่เข้ามาล้างมือ ก็เดินออกไปเลย เดินออกไปเลยสบายใจเฉิม แล้วก็อ่างล้างมือนี่ปรับไปทางด้านขวาด้วยนะครับ ด้านเดียวเหมือนกัน ส่วน นี่ครับ ตู้เก็บของนะครับ ก็ให้มาที่ออร์แกนิกนี่ แล้วก็เลือกสไลม์กับดินเสียนะครับ สองอันเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยว duplicant เนี่ย ก็จะมาเอาดินเสียกับสไลม์มาเก็บแล้ว ผมให้ความสำคัญกับงานนี้ค่อนข้างเยอะเลย ผมใส่ไปเก้าเลย อ่า เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาแล้วครับ ดูนะครับ โอเค สไลม์มีการปนเปื้อน นี่เขาก็จะมาเก็บละ เขามาเก็บตัวเปื้อน แล้วเขาออกมา เขาก็จะล้างมือละ โดยที่เขาจะไม่ออกไปทางด้านขวาเลย ทางด้านซ้ายเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ย เราห้ามไม่ ไม่ให้เขาออกไปละ นี่ครับ เห็นไหม เขาหยิบสไลม์มาแล้วตัวเปื้อนเนี่ย แล้วเขาก็เข้ามาทางซ้าย แล้วเขาก็มาเก็บ แล้วเขาก็ไปล้างมือ คือระบบของห้องนี้ซึ่งมันง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ มันมีวิธีที่สร้างห้องที่ดีกว่านี้ แต่ว่าผมแนะนำสำหรับมือใหม่สร้างประมาณนี้จะดีกว่า แต่เดี๋ยวช้าก่อนในการขุดเข้าไปแล้วไปเจอเชื้อสไลม์แบบนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องนี้ด้วยครับ เครื่อง Deodorizer ซึ่งเครื่องนี้นะครับจะฟอกอากาศเสียให้เป็นอากาศดี ซึ่งไอเชื้อสไลม์เนี่ยมันแพ้อากาศ มันจะตายในอากาศดีครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างเครื่องนี้ ดักทางเข้าไว้หรือเข้าไปสร้างข้างในเลยก็ได้ ซึ่งความต่างของระบบ ดี แอล ซี เนี่ยมันต่างจากการเล่นแบบปกติ นั่นก็คือในตัว ดี แอล ซี เนี่ยไอ้เครื่องนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าด้วย ใช้ตั้ง ใช้ตั้งห้าหน่วยเนี่ย มันใช้ตั้งห้าหน่วย นั่นหมายความว่าในตัว ดี แอล ซี เนี่ยเราจำเป็นจะต้องลากไฟฟ้าไปด้วยครับ ลากสายไฟไปด้วย ยุ่งยากมากเลยครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่ ดี แอล ซี เนี่ย เครื่องนี้มันเดินเข้ามาตั้งไว้ในนี้ได้เลย โดยไม่ต้องลากสายไฟเข้ามา ซึ่งมันค่อนข้างที่จะง่ายมาก แต่ห้องนี้ของผมที่ผมเข้ามาเนี่ย มันไม่มีเชื้อสไลม์นะครับ แต่ว่าการที่สไลม์มันหล่นลงพื้นเนี่ย แล้วแรงดันมันน้อยเนี่ย มันมีการระเหิด อย่างสไลม์มันเนี้ยมันไม่มีเชื้อนะครับ มันเป็นแค่ก้อนดินสไลม์ แต่ถ้ามันเป็นก้อนที่มันมีเชื้อแล้วมันระเหิดขึ้นมาเนี่ย ในนี้ก็จะเพาะเชื้อแหล่งเพาะเชื้อดีๆนี่เลย อย่างตรงนี้นะครับผมขุดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาเอานี่เลยครับ Reed Fiber ต้องใช้อันนี้นะครับ ในการสร้างชุดสูทนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ คือหาไม่ยากครับ หาไม่ยากในเกม แต่บางแมปนี่ก็อยู่ไกลจากจุดเริ่มต้นเหมือนกัน ก็แล้วแต่ครับว่าจะสุ่มได้แบบไหนกัน ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน คือตัวเนี้ยมันจะมากินอากาศเสียแล้วครับ แล้วมันก็จะถ่ายออกมาเป็นก้อนสไลม์เนี่ยแหละครับ ซึ่งมันจะถ่ายออกมาน้อยมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปิดน้ำเสียตรงนี้ทิ้งนะครับ ไม่ให้มันระเหิด นี่ก็อีกเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ไม่ให้มันระเหิดขึ้นมา ปิดทิ้งไปเลย ลงมาปิดข้างล่างเนี่ย ไม่ให้มันระเหิดขึ้นมา ส่วนไอ้ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวมันผ่านมาตรงนี้มันก็โดนเครื่องฟอกอากาศ ทำให้เป็นอากาศดีนะครับ ไม่ต้องห่วง ตัวเดียวน่าจะเอาอยู่นะ ผมรู้แล้วผมลืมสร้างอะไร นี่เลย fire pole คือ fire pole เนี่ยดีมากๆ สร้างไปเลย สร้างแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย คือ fire pole เนี่ยเดี๋ยว duplicant จะใช้ลูดจากข้างบนลงมาข้างล่าง ซึ่งมันเคลื่อนที่ได้ไวมากๆ สำคัญมากควรจะสร้างตั้งแต่ต้นต้นเกมเลย นี่ผมลืม ผมลืมสร้าง เดี๋ยวดูนะครับ duplicant จะลูดเสาลงมาอย่างเร็วมาก ลูดปรื๊ดเห็นไหม คือต่างต่างต่างกันมากกับการที่ต้องปีนบันไดลงมา เพราะฉะนั้นสร้างเลยครับ fire pole ผมลืมสร้าง
จบไปแล้วนะครับสำหรับ oxygen not included นะครับในคลิปที่สองนะครับในคลิปหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปสร้างห้องเก็บแก๊สนะครับแล้วก็การกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็สูบ โอ ทู ไปด้วยในหลอดเดียวกันเลย เดี๋ยวจะทำยังไงไปชมในคลิปหน้ากันเลยดีกว่า อย่าลืมปิดไฟให้สว่าง แล้วก็อย่าลืมสร้างไฟโพลด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืม ไม่ใช่สิกดติดตามครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน